หลายเมืองของจีนกำลังพัฒนาไปสู่เมืองอัจฉริยะ ด้วยการขับเคลื่อนเทคโนโลยีที่ช่วยให้ชีวิตสะดวกขึ้น ในนครฉงชิ่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน มีการใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะในการขับขี่ ที่ทำให้ผู้ขับขี่สามารถติดตามสภาพการจราจรแบบเรียลไทม์และวางแผนการจราจรล่วงหน้า ช่วยหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัด
我现在觉得这个车，
ชาวฉงชิ่งบอกว่าตอนนี้มีการนำข้อมูลของรถ
还有路，还有人，
ถนนและผู้คน
完全结合在一起了。
มาบูรณาการกันทำให้การขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้น
觉得这个对驾驶员来说更加安全了。
โดยข้อมูลต่างๆจะแสดงบนกระจก เป็นข้อมูลระดับมิลลิวินาทีเพื่อความแม่นยำ โดยในฉงชิ่งมีการติดตั้งเซ็นเซอร์มากกว่า 500 เครื่องและเรดาร์ ข้อมูลจะถูกส่งกลับไปที่ศูนย์ควบคุมกลาง ในแต่ละวินาทีจะมีการประมวลผลข้อมูล 1,000 ถึง 1,400 ชิ้น และส่งข้อมูลกลับไปยังผู้ขับขี่ เทคโนโลยีอัจฉริยะยังถูกนำมาใช้กับอุโมงค์สาธารณูปโภคใต้ดินของเมืองด้วย วิศวกรบอกว่าทุกๆ 200 เมตร จะมีการติดตั้งประตูกันไฟที่มีระบบตรวจจับอุณหภูมิ ถ้าสายเคเบิลร้อนผิดปกติ ระบบเซ็นเซอร์ก็จะตรวจจับและรายงานโดยอัตโนมัติ โดยมีการติดตั้งเซ็นเซอร์มากกว่า 10,000 ตัวในอุโมงค์สาธารณูปโภคใต้ดิน เพื่อตรวจสอบคุณภาพอากาศ อุณหภูมิ ตำแหน่งของบุคลากร และตรวจจับความเสี่ยงจากไฟไหม้
平时
ผู้อำนวยการศูนย์บริหารอุโมงค์สาธารณูปโภคของฉงชิ่งบอกว่า
就是人工能做的事情，我们远程控制基本上都能做
งานทั้งหมดสามารถควบคุมได้จากระยะไกล
到。自动感测它运行的情况啊，
โดยระบบอัจฉริยะสามารถตรวจจับการทำงานและวิเคราะห์ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้โดยอัตโนมัติ
然后自动分析它可能会出现的问题啊。
นอกจากฉงชิ่งแล้ว จีนยังมีโครงการนำร่องเมืองอัจฉริยะ 290 โครงการ และอุโมงค์สาธารณูปโภคใต้ดินมากกว่า 1,600 แห่งที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง รวมระยะทางถึง 5,900 กิโลเมตร